ครับวันนี้เอาอาการ เครื่องซักผ้านะครับ ซักปกตินะครับแต่ว่าน้ำไม่เข้านะครับน้ำไม่เข้า น้ำประปาไหลปกติแต่ว่าน้ำไม่เข้าคิดว่าเป็นที่ตัว โซเลนอยด์วาล์วนะครับหรือว่า วาล์วไฟฟ้าของตัวเครื่องซักผ้านะครับเดี๋ยวจะแกะตรงนี้ออกแล้วก็ถอดนี้ออกนะครับ โอเค ครับเจอปัญหาแล้วครับตอนนี้หนูกัดสายไฟขาดนะครับผมไม่ต่อสายตัวนี้ไปแล้วหนึ่งเส้นนะครับ มีเส้นนี้นะครับที่ขาด นี่ครับแล้วก็พวกนี้กัดเกือบขาดนะครับเดี๋ยวก็จะเอาสายพันไฟนะครับ พันให้เรียบร้อยนะครับ ครับต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเส้นนี้ บัดกีเมื่อกี้นะครับต่อเรียบร้อย ครบทุกเส้นแล้วนะครับยังไม่ได้เก็บสายหรือทดสอบ เปิดดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสายไม่ขาดนะครับเราก็สามารถที่จะไปดูโมเดลของตัวเครื่องซักผ้านะครับแล้วก็ไปซื้อตัวโซเลนอยด์วาล์วมานะครับ หรือว่าวาล์วเปิดปิดน้ำของเครื่องซักผ้านะครับตามรุ่นตามนั้นก็มาเปลี่ยนได้เลยนะครับในกรณีที่ น้ำไม่เข้าอีกกรณีหนึ่งนะครับ โอเค เปิดนะครับ สตาร์ทดู ตัวนี้ฝายังเปิดได้อยู่ยังไม่ล็อก ลืมเปิดวาล์วน้ำ นะครับมาแล้วครับ เรียบร้อยครับในกรณีเครื่องซักผ้าน้ำไม่เข้านะครับ stop ก่อนนะครับก็มีแค่2กรณีนะครับ1ตัวโซเลนอยด์วาล์วหรือว่าวาล์ว เปิดปิดน้ำเสีย นะครับถ้าอาการหนักจริงๆก็คือตัวบอร์ดนะครับบอร์ดสั่ง แต่อันนี้เราไปเช็คไฟที่ตัวโซเลนอยด์ได้ว่าไฟมาไม่มาเพราะว่าไฟที่จ่ายให้ก็คือ220โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ